ที่วันนี้มีโอกาสสำคัญในชีวิตนะครับ ขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นหงส์ไทยก็ต้องพูดภาษาไทย <laughs> ครับ จริงๆเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ โอกาสแล้วก็ธรรมชาติที่ทำให้ตัวผมเองได้เกิดมาในประเทศไทยนะครับ แล้วความที่ผมได้เกิดมาในประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วผมก็มาจากความไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่รู้มันก็เลยทำให้เรารู้ แล้ววันที่เรารู้ เราก็เลยอยากจะทำสิ่งที่เรารู้เนี่ยให้ดีที่สุด แล้วสิ่งที่ดีที่สุดเราค้นพบว่าคุณภาพจะทำให้ชีวิตเรามีค่า แล้วสิ่งหนึ่งที่มันมีคุณภาพที่สุดก็คือความคิดและการกระทำ และคุณค่าของคุณภาพมันก็เลยทำให้เรามีวันนี้ วันนี้ที่เรามีเราไม่ลืมคนไทยทุกคนที่ให้โอกาสหงส์ไทยได้มีชีวิต วันนี้หงส์ไทยมีชีวิตครับ แล้วหงส์ไทยมีชีวิตจะกลับไปตอบแทนผู้ให้ชีวิตก็คือคนไทยทุกคน วันนี้เราทุ่มเทครับ ทุ่มเททุกอย่าง ทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อทำให้ประเทศไทยได้ภูมิใจที่มีหงส์ไทย และหงส์ไทยอยู่ในประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ